รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ขึ้นโลโก้ พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก เสนอรายการ
อัสสลามมุอะลัยกุม
ขึ้นตัวหนังสือวิถีชีวิต ขึ้นตัวหนังสือวัฒนธรรม ขึ้นตัวหนังสือศิลปะ ขึ้นตัวหนังสือศาสนา ขึ้นตัวหนังสือสังคมพหุวัฒนธรรม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอัสสลามมูอะลัยกุม รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวิถีชีวิต ศิลปะ วัฒนธรรม และศาสนาของสังคมพหุวัฒนธรรม รวมทั้งมุสลิมสายกลาง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจอันดีในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของทุกศาสนา ทั้งชาวไทยและต่างชาติ
ภาพหอคอยประกาศเรียกละหมาด เปลี่ยนภาพ ป้ายชื่อถนนรถไฟ ซอยตลาดสด ผู้คนมากมายเดินบริเวณทางรถไฟ เปลี่ยนภาพ ผู้คนเดินในตลาดสด ปลาสดวางบนถาด หญิงสูงวัยใส่เสื้อสีแดง แม่ค้าขายผักสด แม่และลูกนั่งบนรถจักรยานยนต์ เปลี่ยนภาพ ขนมโตเกียวไส้หวาน ภาพขนมสาคูไส้หวาน เปลี่ยนภาพ ผู้ชายนั่งในร้านน้ำชา และแม่ค้าเสิร์ฟไข่ลวก
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับ แล้วตอนนี้อาหารของเราก็วางไว้บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วครบครันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็เลยน้ำชานะครับ ไข่ลวกนี่มาล่าสุดนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราได้คัดสรรอาหารที่แบบว่าอยากรับประทานมากๆเลยหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นขนมโตเกียวนะครับ ยังมีขนมสาคูนะครับ ขนมปากหม้อนะครับ หัวครกเคลือบน้ำตาลด้วยนะครับโอ้ยพูดแล้วอยากทานมาก ๆ เลยทีเดียว แน่นอนนะครับว่าหลาย ๆ คนอาจจะบอกว่าอาจจะเป็นขนมธรรมดาธรรมดาที่ทุกคนก็สามารถเจอทุกคนสามารถกินได้ แต่ตัวผมเองณตอนนี้ความรู้สึกผมเหมือนผมได้อยู่ที่บ้านเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับมาทานกันเลยดีกว่านะครับเอาผมเริ่มด้วยนี่ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ขนมสาคู
ภาพพิธีกรหยิบและกินขนมสาคู พิธีกรกินขนมโตเกียว พิธีกรยกนิ้วโป้งขึ้น พิธีกรดื่มชาร้อน เปลี่ยนภาพ รถกระบะสีขาวขับผ่านสวนยางสองฝั่งถนน
วันนี้เราอยู่กันที่บ้านทุ่งทา อำเภอเมืองจังหวัดยะลา จังหวัดที่ได้รวบรวมเอาความหลากหลายของผู้คน และวัฒนธรรมไว้มากมาย ครั้งนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับประเพณีที่สำคัญของจังหวัดยะลา ซึ่งจัดขึ้นเพื่อสร้างความรักความสามัคคีของผู้คน การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข สมานฉันท์ และกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดยะลา ช่วงหน้ากลับมาติดตามรับชมกันครับ
ตัวอย่างช่วงต่อไป
การส่งเสริมประเพณีว่าวนิบงของจังหวัดยะลา เป็นการเปิดพื้นที่เรื่องของการอนุรักษ์สืบสาน เป็นการรวมตัวของทุกเชื้อชาติศาสนา
อืม
พวกเรารวมตัวกันเพื่อได้ถ่ายทอดให้กับรุ่นลูกๆหลานๆเรียนรู้ในการทำว่าวต่อไปนะ
อัสลามมูอาลัยกุม
ช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของประเพณีว่าวนิบงนะครับ ซึ่งท่านที่จะให้คำตอบของกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้เราได้รู้กันแน่นอนครับ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดยะลาวันนี้จะได้ร่วมพูดคุยกับท่านกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทางบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับกิจกรรมว่าวนิบงเนี่ยอยากให้เล่าถึงการที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยครับ
ทำไมจึงเป็นนิบงทำไมจึงนะก็เพราะว่าพื้นที่ตรงตรงที่เราแข่งว่าวอะค่ะ
ครับครับ
อ่าก็คือที่โรงเอ่อโรงสนามพิธีช้างเผือกอะนะคะตรงนั้นก็จะเป็นเอ่อเขาบอกว่าเมื่อก่อนอะจะเป็นต้นเหลาโอนนะคะ
อืม ครับ
นิบงก็คือชื่อชื่อชื่อของต้นต้นไม้ต้นชนิดหนึ่งที่ที่ต้นต้นเหลาโอนที่ต้นสูงสูงคล้ายๆต้นหมากอะอ่า
เป็นเหลา อ๋อ อืม อ๋อ คือเป็นชื่อนิบง
ชื่อชื่อนิบงนะคะก็เป็นชื่อเมืองชื่อตรงในส่วนนั้นน่ะนะคะ
ครับ
ก็มาจากต้นลาโอน
อืม
สมัยก่อนชาวบ้านก็ไม่รู้จะไปไหนเนี่ยนะ คนเด็กๆอะไรมันก็ได้ใช้พื้นที่ตรงนี้และทางใต้ในลมดีด้วยนะคะช่วงช่วงเดือนกุมภานะคะ
อืม ครับ
เดือนมีนาเนี่ยก็จะเป็นลมลมว่าวที่สำคัญที่สุดนะคะ คือพ่อเมืองของเรานะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเนี่ยค่ะท่านชัยสิทธิ์พานิชพงษ์เนี่ยท่านให้ความสำคัญมากนะคะ
ครับ
ในเรื่องของการส่งเสริมงานประเพณีหรือว่างานทางวัฒนธรรมของพื้นที่นะคะ
ครับ
ปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ท่านบรรจุลงไปในแผนก็คือเราจะมีเป็นประจำทุกปีนะคะอย่างปีที่แล้วทุกปีเราก็ได้บูรณาการกับทางเทศบาลนครยะลาด้วยนะคะ
อืม ครับ
คือจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ก็มีการเชิญต่างประเทศเข้ามาร่วม
อืม
ประกวดว่าวนะคะ เช่นประเทศอินโดนีเซียและก็ประเทศมาเลเซีย เป็นการเปิดพื้นที่ทั้งเรื่องของการอนุรักษ์สืบสานที่สำคัญที่สุดนะคะ
อืม
ก็คือเป็นการรวมตัวของทุกเชื้อชาติศาสนา
อืมหลักการอ่าดูแลในการอยู่ร่วมกันอย่างอย่างมีความสุขเนี่ยไม่ทราบว่าใช้หลักอะไรครับในในการในการทำให้ทุกคนในสังคมพหุวัฒนธรรมได้ได้อยู่กันอย่างมีความสุขอะครับ
เออ ค่ะเราก็ใช้ในเรื่องของพื้นที่ร่วมกัน
ครับ
นะคะในการอยู่ร่วมกันเนี่ยเราใช้พื้นที่ร่วมกันเพราะฉะนั้นแต่ถ้าต่างคนต่างทำมันก็ไม่ได้เป็นพหุนะคะแต่ทีนี้กิจกรรมที่เราสามารถทำรวมกันได้นะคะก็คือเรื่องของงานว่าวเนี่ยเนี่ยถือว่าเป็นเป็นเป็นอีกไฮไลท์หนึ่ง
ครับ ครับ
นะคะอีกเป็นจุดหนึ่งแถมเรายังสร้างรายได้ให้กับชุมชนสร้างรายได้ให้กับประชาชนสร้างรายได้ให้กับพื้นที่สร้างรายได้ให้กับจังหวัดด้วยเพราะเวลาเราจัดงานว่าวแต่ละครั้งนะคะ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะคนที่ชอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่น้องพุทธหรือมุสลิมหรือศาสนาใดก็แล้วแต่มันเขาไม่ได้พูดเรื่องเรื่องเรื่องศาสนาเขาจะมานั่งจับกลุ่มคุยกันในเรื่องของ
อืม ครับ อืม
เฮ้ยว่าวตัวนี้สวยว่าวนี้ขึ้นยังไงเป็นไงบ้างทำอย่างไรเขาได้แลกเปลี่ยนได้แลกเปลี่ยนมุมมอง
อืม อืม ครับ
ได้บ้างพูดคุยก็คือลืมไปเลยว่านั่นเธอนั้นฉันแต่มีแต่เรามันเป็นภาพที่มันกลมกลืนมันมันเป็นภาพที่น่ารักนะคะเนี่ยค่ะที่ที่ที่เราเห็นได้ชัดในเรื่องของการส่งเสริมการละเล่นต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
คือทุกทุกคนทำแล้วสบายใจ
ครับ ก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครั่บ
ใช ใช่
วันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดยะลาด้วยนะครับ ที่ทำให้เรารู้จักกิจกรรมว่าวนิบงได้มากขึ้นนะครับ รวมไปถึงการอยู่ร่วมกันอย่างสังคมพหุวัฒนธรรมของชาวจังหวัดยะลาด้วย ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ภาพมุมสูงเห็นบ้านและลมพัดต้นไม้ ขึ้นตัวหนังสือชื่อตอน ประเพณีว่าวนิบง สร้างความรักความสามัคคี ป้ายชื่อชมรมว่าวบินตำบลลำใหม่ เปลี่ยนภาพ ว่าวแขวนอยู่บนผนัง เปลี่ยนภาพ โล่และถ้วยรางวัลจากการประกวดว่าวเปลี่ยนภาพ ภาพถ้วยรางวัลสีเขียวผสมลายสีทอง
ช่วงนี้เราอยู่กับผู้มากฝีมือในเรื่องของการทำว่าวนะครับ และแน่นอนว่าเราจะมารู้วิธีมาดูขั้นตอนของการทำว่าวเป็นอย่างไร ซึ่งแน่นอนวันนี้เราจะได้พูดคุยกับประธานชมรมว่าวบินนะฮะของตำบลลำใหม่นะครับ การก่อตั้งชมรมว่าวบินเนี่ยตำบลลำใหม่เนี่ยมันเริ่มเริ่มขึ้นมาได้ยังไงครับ
เราได้รวบรวม คนที่ทำว่าวมานะครับ
อืม
คนที่มีฝีมือทำว่าวแล้วก็เราได้คิดว่าเออต่อไปเนี่ยถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เสียชีวิตไปการทำว่าวเนี่ยมันจะสูญหายไปพวกเรารวมตัวกันเป็นชมรมเพื่อ
อืม
ให้พวกเราได้ถ่ายทอดให้กับรุ่นลูกๆหลานๆได้มีเรียนรู้ในการทำว่าวต่อไปนะ
ครับ ตอนนี้สมาชิกในชมรมของเรามีจำนวนกี่คนครับ
สมาชิกในชมรมของเราก็อยู่ประมาณยี่สิบห้าคนนะครับตอนนี้
อายุน้อยที่สุดอายุเท่าไหร่
อายุที่น้อยที่สุดก็ประมาณสิบแปดปีนะครับ
สิบแปดปีนะครับ อายุมากที่สุดล่ะครับ
อาอายุมากที่สุดก็ท่านประธาน
ประธาน
ท่าน <laughs> ประธานอายุเท่าไหร่
ในการที่จะสร้างว่าวหนึ่งตัวเนี่ยคือทางชมรมได้ ได้ยึดแบบสมัยก่อนมาหรือว่าได้มาดัดแปลงยังไงบ้างอะครับในแต่ละครั้งที่จะเอาว่าวไปแข่งขันนะครับ
ครับถ้าว่าความคิดนี่ก็คือเราจะ รวมตัวคิดว่า
ครับ
ปัจจุบันเขา เน้นเรื่องอะไร เมื่อปีนี้เขารณรงค์เรื่อง
อืม ครับ
เรื่องการอะไรทำให้โลกโลกสีเขียว
อืม
เราก็ได้จัดทำว่าวเป็นกล่องมีผู้คนเก็บขยะอยู่บนว่าว
เทคนิคสำคัญที่ทำให้มันบินสูงนี่อยู่ตรงไหนอะครับ
เทคนิคก็คือที่ทำโครงสร้างมันคือว่าเราทำให้ถูกลักษณะของตัวว่าว
ครับ อืมครับ
ถ้าจะให้มันขึ้นเร็วมันต้อง
อืม
ความกว้างมันต้องไม่กว้าง
ครับ
ถ้าเปิดถ้าเราเปิดกว้างมันจะขึ้นช้าเราใช้ไม้ไผ่ครับไม้ไผ่ไทยผาต้องเราตากแดดให้แห้งก่อนปีนี้ก็ต้องหาไม้ไผ่ไว้แล้ว
คือสมมติว่าเราจะทำปีหน้า
ครับครับ
ปีนี้เราต้องหาไม้ไผ่เตรียมไว้แล้วใช่ไหม
ครับ
เตรียมไว้แล้วครับ
ครับ
เตรียมไว้เป็นปีเลยเหรอครับ
ครับ
ครับครับไม้ไผ่เปียกๆมันไม่ได้
ครับ
คือว่าถ้ามันขึ้นไปพอมันแห้งมันไปอื่นแล้ว
ต้องให้แห้งสนิทต้องให้แห้งสนิท
ต้องให้แห้ง
อืมครับ
จริงๆถึงจะทำว่าว
ในการที่จะไปแข่งขันแต่ละครั้งใช่ไหมครับในเรื่องของทีมงานของเราเนี่ยเราแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างครับ
ประธานก็มีหน้าที่ในการเก่งในเรื่องของการผูกเชือกประธานก็ต้องดูแลตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้
ผมเป็นเรื่องของกระดาษบางทีมันว่าวขึ้นไปแล้วก็ตกลงมากระดาษอาจจะขาดผมก็ต้องเตรียมพลาสเตอร์เรียงอุปกรณ์ต่างๆที่จะไปแปะให้มัน
อืม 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 อืม
สมดุลกลับมาแล้วก็โยนขึ้นไปอีกใหม่รอบใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ
สมมติว่าปีหน้าจะไปแข่งคือปีนี้คือต้องต้องเตรียมต้องใช้เวลานานไหมครับในการเตรียม
ปี เริ่ม ใช่ ก็ใช้เวลาทั้งทั้งทั้งปีนั่นแหละและที่สำคัญที่สุดก็คือกองเชียร์กองเชียร์ของเราเนี่ยที่สำคัญก็คือตอนที่ว่าวขึ้นเราต้องไปอยู่ที่ จุดที่เขาดูดูเชือกนะครับว่าเราก็ต้องให้กำลังใจให้ให้กองเชียร์ดันสนั่นนะครับนี่คือจุดจุดเด่นของชมรม
อืม ครับ อืม ในการที่เราไปแข่งขันแต่ละครั้งนะครับก็คือเราไป ไม่ใช่เฉพาะตำบลลำใหม่อย่างเดียวคือเราไปคือเหมือนที่คุยกันบอกเห็นบอกว่าก็เกือบทั้งทั้งจังหวัดใช่ไหมครับที่ไปร่วมแข่งขันในประเพณีว่าวนิบงเนี่ยนะครับการที่เข้าไปร่วมกิจกรรมแบบนี้ทำให้เรา อยู่ร่วมกันในสังคมทำให้เราเข้าใจในการสังคมที่เป็นสังคมพหุวัฒนธรรมยังยังไงบ้างอะครับ
ครับทุกชาติทุกศาสนาก็
ครับ
สามารถอยู่ร่วมกันได้ถ้าเราเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ
ครับ
การเล่นว่าวก็เหมือนกันครับเราไปเล่น
ครับ
ทุกชาติศาสนาไปร่วมกันในตรงนั้นก็ทำให้เกิด เกิดความรักความสามัคคีความปรองดองกันนะครับตรงนี้
กลุ่มผู้ชายกำลังเหลาไม้ไผ่
ในส่วนนี้เขาทำอะไรกันอยู่ล่ะครับเนี่ย
ก็ทำเหลาโครงว่าว
อ๋อเดี๋ยวขอขอนั่งด้วยดีกว่าเรามาขอเป็นสิทธิ์น่าจะง่ายสุดแล้วมั้งเนี่ยสำหรับการเหลาไม้ไผ่ นะครับ นะครับ เริ่มต้นยังไงก่อนนะครับ ในการเหลา
ต้องผ่าก่อนพอเราเสร็จ
ต้อง ครับ
เราก็ต้องดักดูก่อน ถ้าสมมุติว่าไม้ไผ่ของเราไม่ตรงใช่ไหมต้องมีไฟแช็กลมแล้วก็ดับว่าวไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่าอยู่ที่คำนวณว่าว่าวของเรานี่จะให้ขึ้นลอยบนท้องฟ้าให้อยู่นานๆมันยาก
ครับ อืม ครับ ครับ
ผู้ชายใส่เสื้อพิมพ์ชื่อชมรม ผู้ชายกำลังทำโครงว่าว
อีกหนึ่งหน้าที่ที่เห็นอยู่ข้างข้างๆเราครับ
ทำโครงว่าวที่
อ๋อ นี่ นี่คือทำโครงว่าว
ครับ
ว่าวที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมครับ
ว่า ครับว่าวจรวด
ต้องเริ่มยังไงอะครับพี่
เริ่มต้องสร้างโครงเป็นสี่เหลี่ยมก่อนครับ เราเสร็จแล้วก็มัดให้แน่นก็แตะกาวไว้
ผู้ชายใช้เชือกมัดโครงว่าว ผู้ชายใช้กาวติดโครงว่าว ผู้ชายสองคนช่วยกันทำโครงว่าว ผู้ชายเอากาวติดที่โครงว่าว เปลี่ยนภาพ ภาพโครงว่าวกับว่าวที่ทำเสร็จ
เมื่อกี้เราก็เห็นวิธีการทำโครงว่าวความคิดสร้างสรรค์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำว่าวขึ้นสูงกันบ้างนะครับ
ภาพการเหลาไม้ไผ่ ผู้ชายกำลังวัดขนาดโครงว่าว กลุ่มผู้ชายกำลังทำโครงว่าว ผู้ชายกำลังใช้เชือกมัดโครงว่าว เปลี่ยนภาพ ภาพโครงว่าวกับว่าวที่ทำเสร็จ
ในการแข่งขันนะครับ สมมติเราเราขึ้นขึ้นเร็วและก็สูงแล้วเนี่ย แล้วการใช้เวลาอยู่ข้างบนบนอากาศนี่ต้องใช้เวลานานขนาดไหนอะครับ
สามนาทีตอนขึ้นสิบห้าวินาทีก็ถึงแล้ว
เราก็มีพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับ
พัฒนาไปเรื่อยว่าว่าปีนี้ว่าวของเราอาจ
อืม
ขึ้นช้าแต่เราก็มาคิดว่าปีนี้เราจะทำยังไงให้มันขึ้นเร็วกว่าเดิมแล้วก็ให้ให้ชนะคู่ต่อสู้
อืม โอ้นี่แสดงว่าต้องต้องกลับมาต้องมาวิเคราะห์
นะครับ ต้องกลับมา วิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่าว่าต้องทำยังไง
จริงๆแล้วต้องวางคือโอ้โหนี่ผมยังคิดตามไปเลยนะ คือต้องวางแผนก่อนทำ
วางแผน ครับ
แข่งขันเสร็จแล้วกลับมาวิเคราะห์ว่าเออเราชนะเพราะอะไร
ครับ
เราแพ้เพราะอะไรบินทำไมต่ำบินสูงโอ้นี่ทำงานกันเป็นทีมมากเลยนะครับ
เป็นทีมครับผม
ภาพกลุ่มผู้ชายช่วยกันติดกระดาษบนโครงว่าว
น้องเข้ามาในส่วนของชมรมว่าวบินที่ลำไหมตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะครับ
อายุสิบห้าครับ
หน้าที่ของเราเนี่ยคือเราทำอะไรบ้างอะครับ
ก็แปะว่าวแล้วก็เป็นคนเล่น
อืม อันนี้มือวางอันดับหนึ่งเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> อยู่ที่บ้านเราเรามีอาชีพอะไรอะครับ ก่อนที่เรามาเข้าชมรมเนี่ย
ตัดยาง
อ๋อนี่คืออาชีพหลักของเราคือตัดตัดยางเริ่มตั้งแต่
ตั้งแต่
อายุเท่าไหร่อะ
สิบเจ็ดประมาณนั้นแหละ
เป็นไงบ้างเวลาไปแข่งขัน
แล้วก็สนุก
ไปเจอคนเยอะแยะ
ใจตื่นเต้นเหมือนกันแล้วก็สนุก
อืม
ถ้าเวลาเราได้รางวัลแล้วก็ดีใจกลับมาจะได้บอกบอกว่ารุ่นน้องๆว่าจะได้อีกหน่อยก็เด็กๆก็ต้องเล่นเดี๋ยวถ้าไม่เป็นอะไรนี่พี่จะสอนนะเวลาเราทำเนี่ย
เออ โอ้
ภาพกลุ่มผู้ชายถือว่าวสีเหลือง
คุณผู้ชมครับ ผมมานั่งเห็นพี่ๆเขาทำว่าวเห็นเลยครับว่าวิธีการพี่ๆส่วนใหญ่เขาจะใช้หลักดั้งเดิมที่เขาสืบทอดกันมาตั้งแต่ยุคสมัยโบราณ จนถึงวันนี้พี่ก็ยังทำอยู่ นี่แหละครับนี่คือสิ่งที่จะทำให้เรื่องของทุกๆกิจกรรม ทุกๆเรื่องราวที่ถ่ายทอดผ่านทางคนรุ่นอดีตจนถึงคนรุ่นปัจจุบันที่สืบสานกันมาเนี่ยผมว่านี่คือเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับทุกสิ่งทุกอย่างได้จริงๆครับ
ภาพผู้ชายสามคนเดินมาพร้อมกับว่าว พิธีกรปล่อยว่าวขึ้นท้องฟ้า ว่าวสามตัวกำลังลอยบนท้องฟ้า ผู้ชายกำลังควบคุมว่าว ภาพมุมสูงเห็นบ้านและต้นไม้
พี่ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนอะครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่บ่อเลี้ยงปลาของชมรมว่าวบินลำใหม่นะครับ
แล้วมันเกี่ยวข้องยังไงกับชมรมว่าวบินของเราอะครับ
พวกเราก็คิดว่าเลี้ยงว่าวอย่างเดียวก็รายได้ชมรมไม่ไม่มีแล้วก็เลยคิดว่าเราต้องหารายได้จากการ
อืม
เลี้ยงปลานะครับ
อืม
เพื่อเข้าชมรม
ครับ
ครับผม
ตอนนี้เราเลี้ยงปลาอะไรครับ
เราเลี้ยงปลาดุกอุยนะครับประมาณ สามพัน ตัวนะครับ
อืมแล้วการดูแลเราดูแลกันยังไงครับพี่
ก็การดูแลก็เราก็จะแบ่งเวรกันนะครับว่าวันละหนึ่งคนวันละหนึ่งคนเวียนกันไปเรื่อยๆนะ
อืม
จนครบสมาชิกในกลุ่ม
ก็ถือว่าสมาชิกทุกคนก็ต้องมีส่วนร่วมในการ
ต่อครับต้องมีส่วนร่วมในในการเลี้ยงด้วยนะครับก็รายได้นี่ก็เราก็ได้คุยกันว่า
ครับ
เมื่อชมรมลงทุนตรงนี้แล้วก็คือรายได้ส่วนหนึ่งก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเข้าชมรม
ครับ
แล้วก็ที่เหลือก็เราก็แบ่งปันให้กับสมาชิก
อืม
แต่ละคนที่ที่เลี้ยงอยู่
แล้วในส่วนของชมรมที่เกี่ยวข้องกับชุมชนอีกทีอะครับเราเรามีกิจกรรมอะไรบ้างอะครับ
กิจกรรมปีใหม่ของอิสลามก็คือเขาจะมีจัดกิจกรรมที่โรงเรียนตาริกาเราก็ได้
ครับ อืม
ได้ได้เข้าร่วมกิจกรรมโดยการอาจจะจะให้ของรางวัลต่างๆที่ที่ที่ชมรมจัดให้ไปให้กับทางทางโรงเรียนตาริกา
อืม ทำไมถึงถึงต้องทำแบบนี้อะครับพี่
ทำไมถึงทำอย่างนี้ก็คือเพื่อให้เราเกิดความ
ครับ
ให้เขารู้จักชมรมว่าวและก็ให้เกิดความสามัคคีความรักใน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 หมู่บ้านนะครับ
อืม
ภาพบ่อเลี้ยงปลาดุกอุย เปลี่ยนภาพ ภาพมุมสูงเห็นบ้านและต้นไม้
อัสลามมูอาลัยกุม
ภาพรถกระบะสีขาวขับผ่านสวนยางสองฝั่งถนน เปลี่ยนภาพ ภาพด้านหน้ามัสยิดช่วงเย็น ผู้ชายมากมายกำลังล้างมือและเท้า ผู้ชายเดินเข้ามัสยิด เปลี่ยนภาพ กลุ่มผู้ชายนั่งพูดคุยในมัสยิด ผู้ชายกำลังนั่งละหมาด
ตอนนี้ผมอยู่ที่มัสยิดตลาดใหม่นะครับ ซึ่งมัสยิดนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจรวมไปถึงเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวมุสลิมในจังหวัดยะลาด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับมัสยิดแห่งนี้ผ่านทางท่านอิหม่ามประจำมัสยิดนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
อยากให้ท่านเล่าถึงเรื่องเรื่องราวของการสร้างมัสยิดแห่งนี้จุดเริ่มต้นเกิดมาได้ยังไงครับท่าน
ที่นี่เป็นเป็นตลาด
ครับ
ตลาดที่ตลาดเพิ่งเกิดใหม่
ครับ
อ่าแล้วก็มันเป็นตลาดช่วงเย็นเป็นเวลาละหมาดของพี่น้องมุสลิม
ครับ
อ่าเป็นแล้วก็เวลาเวลาก็ไม่ไม่ยาวเวลากระชั้นชิดนิดนึง
ครับ
อ่าก็เรียกชื่อ ละหมาดนี่ก็เรียกละหมาดอัสรีกับละหมาดมักริบคือว่าเวลาก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งทางเทศบาลเนี่ยให้ความสำคัญตรงนี้
อืม ครับ
ก็สร้างที่ละหมาด
อืม
สร้างที่ละหมาด
ครับ
เพื่อให้คนที่มาจับจ่ายใช้สอยที่นี่ก็จะได้ กลัวว่าจะกลับไปละหมาดที่บ้านไม่ทันนี่ก็
อืม
มีมีที่ละหมาดให้
อ๋อ
ในในในตลาดเนี่ย
ครับ
แล้วก็พอนานๆเข้านี้คนละหมาดเยอะมันมันไม่จุ
อืม ครับ
แล้วก็ เราพวกเราก็คณะกรรมการก็เออ รู้สึกว่าต้องขยายแหละพอดีเลย คนอาหรับเนี่ย
อืม
เขาปกตินี่นิสัยว่าอาหรับนี่เขาจะมีครอบครัวหนึ่งเขาจะมีมัสยิดประจำครอบครัว
ครอบครัวของเขา อืม
แล้วก็เขานี่จะสร้างที่ประเทศเขานะทางการเขาสร้างไปหมดแล้ว
ครับ
เขาก็จะมาช่วยสร้าง
อืม
ไปทั่วโลกแล้วก็ มีที่นี่
คือจุดเด่นของมัสยิดแห่งนี้อยู่ตรงไหนอะครับท่าน
จุดเด่นก็คือความหลากหลายมาคนสมมติขาจรเนี่ย
อ๋อ
คนต่างจังหวัดอะไรก็เพราะว่าที่นี่อยู่ในตัวเมืองหนึ่ง
ครับ
แล้วก็สองก็คืออยู่ใน พื้นที่เขาค้าขายคือคนในพื้นที่จริงๆมีไม่เยอะ
ครับ อ๋อ
เพราะว่าที่นี่มันมีหลากหลากหลายมีพุทธมีจีนมีอิสลามรวม
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วก็คนมุสลิมน้อยมากส่วนมากมุสลิมจะอยู่ฝั่ง
อืม
อะไรตลาดเก่ามัสยิดเรานี่ไม่มีรั้ว
ครับ ครับ
แล้วก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงช่วงโควิดทางการนี่จะเน้นมากมัสยิดนี้
อ๋อ
เพราะว่าคนคนนอกพื้นที่
อ๋อในเรื่องของสถาปัตยกรรมของเรา
จะมาละหมาดกันเยอะ
มัสยิดของเราเนี่ยมีความโดดเด่นที่แตกและแตกต่างจากที่อื่นตรงไหนบ้างครับท่าน
อ๋อมัสยิดนี้เจ้าของเงินบริจาคนี่เขาจะเน้นนิดนึง
ครับ ครับ
คือคนนี้เขาเขาจะเคร่งนิดนึงมัสยิดของเขาเนี่ยพยายามสร้างให้มันเรียบง่ายคือว่าให้ใช้สอยให้มากที่สุดจะสังเกตดูแล้วว่ามัสยิดนี้จะไม่มีโดมแต่ว่าหออาสานี้จะมี
ครับ ครับ เป็น
คนมาอยู่ไกลๆจะได้เห็นอ๋อมัสยิดอยู่ตรงนั้น
อืม ที่เราได้ทราบมาก็คือว่ารู้สึกว่าก่อนหน้านี้
อ่า อืม อืม
คือท่านอิหม่ามได้ช่วยพระภิกษุรูปหนึ่งที่มาจังหวัดยะลาครับ ซึ่งซึ่งเรื่องนี้อยากให้ท่านเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ่า ผมก็อายุมากเลยผมอาจจะทัน
ตอนที่ก่อนที่
ครับ
เกิดเหตุการณ์รุนแรงนี่ที่จริง
ครับ
คนไทยพุทธอิสลามจีนนั้นจะอยู่ด้วยกัน
ครับ
ค้าขายกันก็ไม่ไม่มีอะไรแล้วก็ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันนั่นแหละพอดีผมลงจากที่ละหมาดนะ
อืม ครับ ครับ
เห็นพระ เดินไม่ได้ใส่รองเท้าเลยแล้วก็เดินแบบเร็วๆนะผมก็ถามว่าเออจะไปไหนนะเขากลัวผ่านหน้าหน้ามัสยิดนะเขาว่าเอาจะไปหารถโดยสารอ๋อเขา
อ๋อ
อ๋อเพราะว่าอ๋อแถวนี้มันไม่มีรถโดยสารนะอ๋อผมก็ช่วยไปส่งที่ถนนใหญ่นะแต่ก่อนนี้
ครับ ครับ
คน ไทยพุทธนี่จะ ไม่ค่อยใช้หรอกห้องน้ำนี่เขากลัวเขาอาจจะกลัวโอ้นี่เขตมุสลิมอะไรมันแบบนี้อ่ามันระแวงแต่ว่าหลังๆนี่ก็โอเคแล้วแหละ
อืม อืม ครับ อืม
รู้สึกว่าเขาไม่มีอะไรก็มาใช้กันเต็มเลย
อ๋อก็
ห้องมันมีห้องน้ำแบบไม่อยู่ในตลาดนะ
อ๋อ อ๋อจะมี
ที่นี่ฟรีด้วยถ้าของเทศบาลในเขตทาง
อ๋อ ก็คือไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมุสลิมพี่น้องไทยพุทธหรือพี่น้อง
อ่า ใช่ อ่า
จีนก็ก็มาใช้ได้หมดเลยเหรอครับท่าน
อ่า มามาใช้ได้หมดอ่า
อ๋อในส่วนของการอยู่ร่วมกันของสังคมพหุวัฒนธรรมที่มันมันหลากหลายโดยเฉพาะที่ที่ยะลาของเราเนี่ย
อืม อืม ครับ
นะครับท่านท่านพอมี วิธีการหรือแนะนำในการในการปฏิบัติให้อยู่ร่วมกันอย่างผาสุกอย่างสันติสุขยังไงบ้างนะครับหรืออาจจะยกในส่วนของหลักหลักคำสอนของศาสนา
อืม ผมคิดว่าไม่ใช่อิสลามอย่างเดียวนะทุกศาสนาแหละ
ครับ
ทุกศาสนานี้ศาสนานี้มันเกิด เกิดขึ้นมานี่อยู่บนพื้นฐานความหวังดีกับต่อมนุษยชาติ
ครับ
หวังดีอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละคนนี้อยากจะเผยแพร่ศาสนาอยากจะให้เข้าศาสนาของเขา
ครับ
คริสต์ก็พยายามเผยแพร่จะให้เข้าคริสต์
อืม ครับ
อิสลามก็อยากจะอยากจะให้คนศาสนา มา เข้าศาสนาอิสลาม
อืม ครับ
เพราะอะไรเพราะหวังดี หวังดีลูกน่ากลัวว่าเขาจะไปตกนรก
อืม ครับ
กลัวก็จะได้กลัวเขาจะไม่ได้เข้าสวรรค์อะไรแบบนี้เขาอยากอยากจะไปแพร่แล้วก็จะไปแพร่นี้เราต้องทำตัวให้ดี
ครับ ครับ
ให้ดูดีให้เขาอยากจะเข้า
อืม อืม
อ่าไม่
ครับ
<laughs> ใช่ใช่หรือเปล่าศาสนาอื่นก็ทุกทุกศาสนานี่แหละตามความเชื่อของแต่ละบุคคล
อืม อืม ครับ นี่คือ
ถ้าถ้าพวกเรานี้ทุกศาสนาเนี่ยแหละย้อนกลับไป
ครับ
ไกล
อืม
ย้อนไปที่อะไรนะความตั้งใจดั้งเดิมของศาสนานี้คงจะไม่มีปัญหาเพราะอยู่บนพื้นฐานความหวังดี
ครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณท่านอิหม่ามมากเลยนะครับที่ทำให้เราได้รู้จักนะครับมัสยิดแห่งนี้และการอยู่ร่วมกันอย่าง
อืม ครับ อืม
สังคมพหุวัฒนธรรมได้มากขึ้นเลยทีเดียวนะครับวันนี้ขอบคุณท่านอิหม่ามมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ภาพด้านหน้ามัสยิดยามค่ำคืน เปลี่ยนภาพ ผู้ชายเดินเข้ามัสยิด ผู้ชายมากมายกำลังละหมาด เปลี่ยนภาพ ภาพหอคอยประกาศเรียกละหมาด
จากการที่ผมได้ลองเรียนรู้การทำว่าวและลองเล่นบอกได้เลยครับว่ายากทุกขั้นตอน แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมประทับใจคือ การที่ทุกคนให้ความสำคัญกับการละเล่น และร่วมกันอนุรักษ์สิ่งประดิษฐ์ประจำถิ่น เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ชมกันต่อไป รวมไปถึงการอยู่ร่วมกันของชาวยะลา ที่ยึดแนวทางการทำตนเป็นคนดี และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และวันนี้รายการอัสสลามมูอาลัยกุม เวลาหมดแล้วครับ ครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมเยือนที่ไหน ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ
ตัวอย่างตอนต่อไป
มีก้อนหินอยู่ในคลอง ลักษณะเป็นก้อนกลมๆเหมือนกับก้อนกะปิ ซึ่งกะปิภาษามลายูเรียกว่าบลาจันต่อมาก็เพี้ยนมาเป็นวังประจัน
ที่นี่เป็นพื้นที่สงบในจังหวัดสตูล สตูลถึงมีคำว่าสงบสะอาดไม่เคยมีปัญหาอยู่ด้วยกันสงบมาตั้งนานแล้ว
สนับสนุนโดย กสทช และกทปส ผลิตโดย บริษัท หกสี่หนึ่ง คอร์ปอเรชั่น จำกัด พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก